ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
ตอนเช้านี่ก็จะมีอาการแบบ ไอ
ฮะ
จามแล้วก็มีน้ำมูก
ฮะ ฮะ
ทุกๆเช้าจะเป็นอย่างนี้พอตอนกลางคืน ต้องใช้ผ้าคลุมศีรษะอะค่ะอาจารย์เพราะว่ามันหายใจไม่ออกเลยอะค่ะ
อืม
อึดอัด
แล้วพอคลุมแล้วหายเหรอ
มันก็ยังดีกว่า
ยังดีกว่าไม่คลุมอืม
ค่ะแต่วันไหนที่ไม่ได้คุมนี่นอนไม่หลับเลยค่ะมันคัดจมูกมากเราเป็นมากอะค่ะอยากหายไวอะค่ะ
ฮะ
ก็เลยทาน2แคปซูล ก่อนนอนหนูได้ทานเข้าไปแล้วนี่ตอนเช้ามาจมูกอาการคัดจมูกหนูหายไปเลยแล้วตั้งแต่วันนั้นหนูไม่จามตอนเช้าเลยจมูกเราจะโล่ง
อืมฮะ อืม ค่ะ
ก็ตอนเมื่อก่อนนี้ถ้าออกไปที่ไหนใช่ไหมคะ
ฮะ
เจอฝุ่นเจอละอองอะไรหนูก็จะจามมันจามติดกันแล้วทำให้ เราเจ็บคอแต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นตอนกลางคืนไม่ต้องใช้ผ้าคลุมศีรษะแล้วค่ะ
อืม
จากวันที่ทานจนถึงวันนั้นนะที่รู้สึกว่าพัดลมเป่าไม่จามเจอฝุ่นไม่คันเนี่ยกี่วันกี่สัปดาห์ครับประมาณ
ทานไป1กระปุกแรก
อืม
การจามนี่หายเลยนะคะ
ครับ
น้ำมูกมันก็มีมาเป็นบางครั้งแต่ว่าตอนนี้ไม่มีค่ะ
ครับ ตอนนี้มั่นใจมากขึ้น
มั่นใจมากขึ้นค่ะ
มีความสุขมากขึ้น
มีความสุขมากขึ้นค่ะมีคนทักค่ะ
เขาว่ายังไงฮะ
เขาบอกว่าหน้าเราใสขึ้นดูแบบ
อ่า
เมื่อก่อนนี้มันเหมือนแบบ
หมองหมองคล้ำๆทีนี้สวยขึ้น
หมองหมองค้ำๆใช่ค่ะ สวยขึ้นค่ะ